มาแล้วนะครับ Sofirn รุ่นใหม่ล่าสุด SR23 ในซีรีส์ SR ความสว่างสูงสุด 3,300 ลูเมน ระยะยิงไกลสูงสุด 200 เมตร ดูจากตัวเลขคู่นี้บอกเลยว่าเป็นไฟฉายสายกว้างแน่นอน ตอนนี้ยังมีสีดำสีเดียวเพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยของ Sofirn ใช้ emitter หรือหลอด LED ของ TN-3535 ค่าอุณหภูมิสี 6,500 ถึง 7,000 เคลวิน มีสเปคมาด้านหลังพอสมควร สเปคไม่ยิบย่อยไม่เยอะแยะมากมายอะไรนะ เน้นเป็นไฟฉายใช้งานทั่วไปจนถึงปฏิบัติการ เพราะว่ามีแสง UV มาให้ด้วย UV ปรับระดับได้ 2 ระดับ แสงหลักแสงขาวก็ปรับแบบ dimming หรือปรับแบบ ramping mode สเปคไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ดูทางด้านหลังกล่องนี้ก็ได้ minimum ต่ำสุดก็คือที่ low เขาจะเรียกว่า low ไม่มี moonlight 5 ลูเมน runtime ได้ถึง 290 ชั่วโมง ระยะส่อง 9 เมตร ถ้า maximum สูงสุด 3,300 ลูเมนได้ 90 วินาที แล้วก็จะ drop ลงมาเหลือ 1,100 ลูเมน ต่อให้อีก 150 นาที ซึ่งตรงนี้จะถือว่าเป็น performance ของเขา 1,100 ลูเมนกับ 150 นาทีเนี่ย เหลือๆเลย ระยะส่องไกลที่สูงสุด 3,300 ลูเมนก็คือ 200 เมตร อันนี้คือแสงหลักแสงขาว ถ้าเป็นแสง UV เนี่ยก็จะมี 2 ระดับที่ low 0.8 วัตต์ ที่ high 3 วัตต์ ถือว่าเป็น UV ที่สูงมากเลย ก็เป็น 365 นาโนเมตร ใช้ในงานตรวจหาหลักฐานตรวจเอกสารตรวจความถูกต้อง หรือว่าใช้ในภาคอุตสาหกรรม อย่างเช่นการอบกาวอะไรพวกนี้ก็ได้นะ ใช้ได้ดีเลยล่ะ ถือว่าเป็นไฟฉายในแนวปฏิบัติการได้อีกตัวหนึ่งเลยสำหรับเจ้าหน้าที่ที่มีความเกี่ยวข้องต้องตรวจเอกสาร หรือว่าต้องตรวจหลักฐานพื้นที่อะไรต่างๆ ที่ low ใน runtime 23 ชั่วโมง 0.8 วัตต์ ที่ High 3 วัตต์ใน runtime 4.5 ชั่วโมง กันน้ำระดับ IP 68 รองรับการตกกระแทกที่ 1 เมตร ขนาด diameter ความโตสุด 31.5 มม ความยาวสูงสุด 114.9 มม น้ำหนักยังไม่รวมแบตเตอรี่ 86 กรัม unbox มาดูกันเลยนะครับ มี notice เรื่องการถอดฉนวนป้องกันแบตเตอรี่ออก มีคู่มือ ตัวนี้เป็นตัวที่ขายจริงแล้วนะฮะ ไม่ใช่ตัว demo ไม่ใช่ตัวทดสอบ เพราะฉะนั้นสเปคก็จะตามนี้เลย เขามีฉบับ PDF ให้ดาวน์โหลดด้วย ตัวนี้มันเล็กไปอ่านยาก ก็ไปดาวน์โหลด PDF มาอ่านได้ มีสาย lanyard กับ O-ring มาให้ สายชาร์จให้มาเป็น USB Type C to Type C แล้วก็ตัวไฟฉาย Sofirn SR23 ดีไซน์ใหม่ งานดูพรีเมียมขึ้นเยอะ grip ก็ใช้เป็นยางซิลิโคน มีคำว่า Sofirn ติดอยู่ตรงนี้เลย งานละเอียดสวยครับ จับไม่ลื่นแน่ ๆ เลย เพราะว่าเป็นยางแบบนี้ คลิปที่ให้มาเป็นคลิปแบบ two way คลิปเสียบได้ทั้งสองทางแล้วก็ถอดออกได้ แต่ว่าสลับทางมาใส่ทางด้านนี้ไม่ได้เพราะมันเป็น two way อยู่แล้วไม่จำเป็น และในซีรีส์ SR เนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้สวิตช์ท้าย ก็จะเป็นแม่เหล็กมาให้ ซึ่งแน่นอยู่ในระดับที่ติดในแนว horizontal แบบนี้ได้ อันนี้มีแบตเตอรี่อยู่ในตัวด้วยนะ 21700 ด้วย ถ้าติดแนวห้อยแบบนี้หรือว่าติดแนวตั้งแบบนี้ยิ่งสบาย Bezel เป็น stainless steel มีร่องแบบฟันปลาแบบนี้ emitter จะแบ่งเป็น 2 ชุด emitter แสงขาวจะเป็น 3 ตา 1 2 3 ข้างบนนี้ TN 3535 แสงขาวนะฮะ ดวงล่างดวงเดียวเนี่ยที่ไม่ได้ใช้ TIR เนี่ยนะ ใช้โคม Smooth Reflector เป็นหลอด SST 08 UV 365 นาโนเมตรของ Luminous สวิตช์มี 2 ปุ่มแยกกันเลยนะ Main Light แสงขาวก็จะใช้สวิตช์ตัวนี้ ถ้าแสง UV ก็แยกมาใช้สวิตช์ตัวนี้ แยกกันเด็ดขาด ช่องชาร์จเป็นแบบ USB Type C สายชาร์จแถมมาให้ด้วยเป็น USB Type C เหมือนกัน หรือจะใช้ Type A to Type C อะไรก็ได้ กระแสชาร์จได้สูงสุดถึง 2 แอมป์ test ให้ดูก็จะเห็นว่าเขาชาร์จได้ถึง 2 แอมป์จริงๆ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีฟังก์ชันในการปล่อยออกมาเป็น power bank นะชาร์จเข้าได้อย่างเดียว ช่วงที่ชาร์จ indicator ตัวนี้จะขึ้นเป็นสีแดงดวงนี้นะฮะดวงบนไม่ขึ้น เต็มแล้วก็จะขึ้นเป็นสีเขียว หลังจากเราได้รับไฟฉายมาแล้ว สิ่งที่จะต้องทำก่อนตามที่เขาแจ้งมาก็คือการถอดเอาแผ่นฉนวน protection ออกซะก่อนเอาอันนี้ออก แบตเตอรี่ที่ให้มาของ Sofirn 21700 5,000 มิลลิแอมป์ขั้วฝาท้ายก็จะเป็นสปริง gold plate ที่ฝาท้ายจะมีช่องสำหรับร้อยสายคล้องมือ ตัวนี้ถอดด้านหัวนี้ก็ได้ใส่ได้ทั้งแบตเตอรี่ flat head แล้วก็ button head หัวเรียบหัวแบนใส่ได้หมด เวลาใส่แบตเตอรี่เอาขั้วบวกลงทางด้านหัวไฟฉายแบบนี้นะครับ เกลียว smooth มากมีO-ring มาให้ใส่สารหล่อลื่นมาให้พอสมควรแก่การใช้งาน Action UI ในการใช้งานก็คือคลิกสั้นที่สวิตช์ตัวหลักเนี่ยก็เป็นการเปิดเข้ามาที่โหมดแสงขาว การปรับเปลี่ยนระดับแสงเขาใช้แบบ dimming แสงจะออกมาเป็นแสงกว้างแบบนี้ ตัวนี้ออกแนวแสงกว้างนะ พอเรากดมาถึงสุดเขาจะกระพริบแป๊บหนึ่งแสดงว่า peak แล้วอันนี้อยู่ที่ 3,300 ลูเมนละร้อนเลยนะตัวเนี้ย พอเรากดอีกทีหนึ่งเขาก็จะรีกลับมาที่ low สุดก็คือ 5 ลูเมน เป็น step rate เป็น dimming แบบนี้เลย เราพอใจตรงไหนเราหยุดตรงนั้นเลย แล้วก็จำค่าด้วย สมมติว่าเราหยุดไว้แค่ตรงนี้ แล้วเราปิดตรงนี้ เปิดขึ้นมาใหม่ก็ยังจำค่าเดิม ค่าเดิมเราอยู่ที่สักประมาณเกือบเกือบ high แบบนี้นะครับ เราปิด เปิดมาก็ยังอยู่ค่าเดิม แต่ถ้าเรากดค้างไว้ 1 วิเขาจะมาที่ low สุด 5 ลูเมน ไม่ต้องกลัวว่าเปิดมาแล้วจะแตกตื่นจะป่าแตก แล้วถ้าเราต้องการเข้าเทอร์โบแบบด่วนๆ ไม่ต้องการมากดไล่ dimming เราก็ยังใช้ double 1 2 เข้าเทอร์โบ 3,300 ลูเมนได้เหมือนกัน เสร็จแล้วถ้ามันพอแล้วสถานการณ์มันดีแล้วเราก็จะ กดลงมา dimming ลงมา แล้วถ้าเรา triple click 1 2 3 ก็จะเข้า strobe strobe เนี่ยเข้าได้ทั้งเปิดและปิด อันนี้ปิดอยู่ 1 2 3 ก็ strobe ได้ หรือติดอยู่ที่โหมดใดโหมดหนึ่ง แล้วเรา triple click 1 2 3 ก็ strobe ได้เช่นกัน และถ้าในขณะที่อยู่ที่ strobe เรา triple อีกทีหนึ่ง 1 2 3 ก็จะเข้ามาที่ SOS ตัวนี้มี SOS โหมดให้ใช้ด้วย ถือว่าครบเครื่องพอสมควร ไม่มีอะไรยุ่งยากมากกว่านี้แล้วครับ แสงขาวมีเท่านี้นะ ออกจาก strobe ก็กดทีหนึ่งก็จะกลับมาที่แสงสุดท้ายแล้วก็ปิดได้เลย ทีนี้มาดูแสง UV กันบ้าง ก็ใช้สวิตช์ตัวบนในการควบคุม UV UV เปิดเข้ามาที่ low แต่ถ้าเรากดค้างไว้ก็จะเป็น UV high ที่ 3 วัตต์ ซึ่งแรงมากนะ ถ้าผมเอามือจ่อไว้ขนาดนี้ร้อนมันจะร้อนเหมือนแบบตากแดดแรงๆเลยนะ กดอีกทีหนึ่งค้างไว้ก็จะมาที่ low ซึ่ง low เนี่ยผมว่ามันเกินพอแล้วนะที่จะ ใช้ในการตรวจเช็ค วัตถุ ตรวจเช็คเอกสาร ตรวจเช็คพื้นที่ต่างๆ หรือว่าใช้ในการทำพวกกาว UV พวกเคลือบเล็บ พวกทำเล็บอะไรพวกนี้ที่เขาใช้กันนะ แค่นี้ก็เกินพอแล้วที่เขาใช้กันอ่อนกว่านี้อีก แสงที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่แสง UV จริงๆนะครับ คือ UV กับอินฟราเรดเนี่ยสเปกตรัมคือคลื่นความถี่แสงที่ตามนุษย์ปกติจะมองไม่เห็น แต่แสงที่เราเห็นเนี่ยมาจาก 1 คือแสงในสเปกตรัมข้างเคียง ซึ่งเขา modulation พากันออกมากับ UV แต่ UV จริงๆเรามองไม่เห็น หรือถ้าไม่มี modulation ไม่มีพาความถี่ข้างเคียงออกมา เขาก็จะ simulate หรือจำลองสีของแสงขึ้นมา ให้เราเห็นว่ามันประมาณไหนแล้วอะไรพวกนี้คือให้เรารู้สึกได้รับรู้ได้เหมือนแก๊สพวกแก๊สหุงต้มแก๊สที่เขาเชื่อมแก๊สอะไรกันในอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้จริงๆมันไม่มีกลิ่นนะฮะแต่ที่เราได้กลิ่นเวลาแก๊สรั่วเฮ้ยแก๊สรั่วแก๊สรั่วก็คือเขาเติมกลิ่นเข้าไปเพื่อเป็น indicator แสงนี่ก็เหมือนกันถ้าแสง UV แสง อินฟราเรดเนี่ยมันมองไม่เห็นเขาก็เลยต้องใช้ simulate แสงขึ้นมาเพื่อให้เรารู้ได้เราเห็นได้ว่ามันแรงแค่ไหนประมาณไหน UV กับแสงขาวนี่จะเปิดพร้อมกันไม่ได้นะฮะถ้าเราอยู่ที่ UV แล้วเราเปิดแสงขาว UV ก็จะดับไป ถ้าเราเปิดแสงขาวอยู่แล้วเราเปิด UV แสงขาวก็จะดับไปทันทีโดยที่ไม่ต้องไปปิดตรงนี้ก่อนแล้วมาเปิดตรงนี้ก็ override ข้ามโหมดกันไปได้เลย เวลาถ้า UV ติดอยู่เนี่ยเขาจะติด indicator ตัวนี้ค้างอยู่ตลอดให้เรารู้เพราะบางทีมันอ่อนไงอ่อนจนกระทั่งเราไม่รู้ว่ามันเปิดอยู่ในขณะที่ตัวนี้ก็จะเป็น indicator แสดงระดับแบตเตอรี่ซึ่งเขาจะติดอยู่ 5 วินาทีก็ดับไปถ้าเป็นสีเขียวติดนิ่งๆแบบนี้มีแบต 75-100% ถ้าเป็นสีเขียวกระพริบ 50-75% ถ้าเป็นสีแดงติดนิ่งๆก็ 25-50% แต่ถ้าเป็นสีแดงกระพริบ ก็มีแบตเตอรี่ 1-25% ควรจะชาร์จแบตเตอรี่แล้ว ตอนนี้เราไปชมแสงจริงของ Sofirn SR23 กันนะครับ มาชมแสงจาก Sofirn SR23 กันนะครับ เริ่มจากระดับต่ำสุดของเขาเลยคือที่ 5 ลูเมนนะฮะ ที่พื้นเบื้องหน้าตอนนี้ประมาณ 2-3 เมตร ก็เห็นใช้ได้อยู่นะครับ เปิดในห้องพักเปิดอยู่อาศัยเวลาไฟดับปกติเนี่ยใช้ได้เลย 1 เมตรเนี่ยสว่างมากไปนิดนึงด้วยซ้ำไป ที่พื้น 5 ลูเมน แต่ตัวนี้เขาจะไม่มีเป็น step นะเขาจะต้องเป็น dim ขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะกะกะเอาแล้วกันนะ dim ขึ้นมานิดนึง น่าจะประมาณเกือบจะ medium อะ ตีซะว่าเป็น low หรือ medium แล้วกันนะ กด dim ไปทีเดียวแล้วก็ปล่อยมือเลยก็จะได้แสงประมาณนี้ 15 เมตร 20 เมตร จนถึง 25 เมตร ที่มุมกำแพงด้านใน ประมาณนี้ครับ pattern ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ สาดไปเต็มพื้นที่เลย แสงขาวสวยเลย dim ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็อันนี้น่าจะประมาณ medium จริงๆละ dim ขึ้นมาครั้งที่2เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าสบายตาในระยะ 25 เมตร 30 เมตร ดูขึ้นไปบนยอดไม้นะครับ ตอนนี้ เฟดไฟออกฟ้าจะแดงๆนิดนึงเพราะว่าฝนกำลังตกอยู่นะครับตอนนี้ ถ้าสังเกตก็จะเห็นว่ามีสายฝนอยู่ในเฟรมในภาพด้วยชัดเจนเลย เฟดไฟออกก่อนนะครับ เพิ่มมาอีกนิดนึงครับ เกือบจะ high แล้วนะฮะ 25 เมตร 30 เมตร 40 เมตร ลองดูที่ 45 เมตร ก็เริ่มจะเห็นแล้วนะครับ เหมาะกับการเป็นไฟฉายใช้ตรวจการใช้ทำงานใช้ observe สังเกตการได้ดีได้ครบเลยนะครับ เห็นกว้างเต็มพื้นที่เลย ไปอีกทีหนึ่งคราวนี้น่าจะเป็น high ครับ high จริงๆ กว้างขึ้นเยอะเลย สว่างขึ้นเยอะเลย ลองดูที่ยอดไม้สูงๆ เห็นเต็มเลยต้นไม้สองต้นนี้ใหญ่มากนะต้นขนุนกับต้นอะไรมะขามอะไรนะครับ ใหญ่มากเฟดไฟออกครับ เฟดกลับเข้าไป เราลองดูที่ 45 เมตรนะครับ ที่ต้นกลางภาพเนี่ยฮะ เฟดไฟออกก่อน เฟดกลับเข้าไปใหม่ ที่ 120 เมตรเห็นปลายแสงนะฮะ double เพื่อเข้าเทอร์โบครับตอนนี้เต็มรูปแบบเลยครับ ตอนนี้เข้าเทอร์โบแล้วนะครับเต็มๆซึ่งจะอยู่ได้ประมาณนาทีหนึ่งอะฮะ 120 เมตรถึงนะครับ เห็นเลยตึกสีขาว แสงกว้างประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะปล่อยจนเขา drop เลยนะ อันนี้ก็คือ 3,300 ลูเมน เห็นเต็มพื้นที่กว้างมากครับตั้งแต่ย่างเท้าก้าวแรก ตอนนี้เริ่ม drop ลงมาแล้วฮะ เนี่ยฮะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่หวังผลในการใช้งานระยะยาวๆได้ดีที่สุดก็คือ 1,100 ลูเมน อันนี้คือเทอร์โบที่ drop ลงมาเหลือ 1,100 ลูเมนแล้วนะครับ แต่ถ้าเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งความร้อนเริ่มคลายตัวเราก็ double click เข้าเทอร์โบใหม่ได้นะฮะ 1,100 ลูเมนเนี่ยผมว่าเหลือเฟือเกินพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไประยะ 30-40 เมตรเนี่ยใช้ได้แล้ว เห็นแล้วนะฮะใน 45 เมตรตอนนี้ก็ มองเห็นอยู่ fade ไฟออก fade กลับเข้าไป อันนี้ 1,100 ลูเมน เป็นระดับแสงที่ยืนระยะได้นานถึงประมาณ 150 นาทีด้วยนะครับ 2 ชั่วโมงกว่าๆกันเลย แล้วก็ไม่ร้อนแล้ว หลังจากที่เป็นจุดที่เหมาะสมในการใช้งานสุดๆละ สวยเลยครับ Sofirn SR23 เดี๋ยวลองดูแสง strobe เขาหน่อยนะครับ ว่าประมาณไหน strobe ครับ ช้าเร็วสลับเป็นสไตล์ tactical เลยครับสำหรับ strobe ของ SR23 หลังจากไปชมแสงของ Sofirn SR23 มาแล้วก็มาคุยกันต่ออีกหน่อย นะใน SR23 เนี่ยเขาดีไซน์ ฉีกออกไปจาก SR Series ด้วยกันด้วยซ้ำไปนะผมเอาที่ใกล้ๆมือแล้วกัน sr15 sr15 นี่ก็จะออกแนวกว้างเหมือนกันเพราะว่าเขาจะเป็น4ตา แต่ว่าถ้าจะเป็น SR Series ที่ออกแนวพุ่งเนี่ยจะเป็นตัวนี้ตัวเล็กเนี่ย SR12 Emitter Domeless ก็คือไม่มีโดมแล้วก็ Smooth Reflect แบบนี้ ใครอยากได้คู่ขาคู่หูที่ไปด้วยกันก็จะจัดแบบนี้ก็ได้ ทางขวานี่นะครับคือ SR23 ซ้ายนี่คือ SR12 SR12 ก็จะออกแนวพุ่งแบบนี้ แล้วก็ SR12 นี่เขาจะเป็นไฟฉายไซส์ 18650 ไซส์เกือบจะ mini compact แล้วนะครับ แล้วก็ลองดู SR15 ด้วยก็ได้ SR15 นี่ก็ยังเป็นกึ่งกว้างกึ่งพุ่งอยู่ เห็นไหมจะมี spot ที่คมแล้วก็มี flood ออกมา pattern แสงก็ประมาณนี้กว้างมากนะครับ ตรงกลางก็ไปได้ไกลพอสมควร ช่วงที่ drop มาเหลือ 1,100 ลูเมนก็เหลือเฟือ ทีนี้เราลองมาดูทางด้านอุณหภูมิของเขานิดนึงว่าเวลา 3,300 ลูเมนร้อนสักขนาดไหน อ่ะเปิดขึ้นมาแล้วครับที่เทอร์โบก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ 48.8 ละ 49ดูตัวเลขบรรทัดนี้นะครับ บรรทัดกลางที่เขียนว่า max เนี่ยนะฮะ โดยมากเขาจะตัดที่ 55 สีจะเปลี่ยนนะฮะ ออกมาเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลละ แสดงว่าร้อนขึ้นเรื่อยๆ 53 แล้ว มันร้อนแต่ตรงหัวนะ ข้างล่างลงมาเนี่ยจับถือได้อยู่นะครับ 54.7 แล้ว ใกล้จะ 55 แล้ว เดี๋ยวจะถึงจุดที่เขา peak สุด เขาก็จะ drop ลงมาพอดีอ่ะลงแล้วครับ หลังจาก 90 วินาทีเขา drop แล้วก็จะลงมาเรื่อยๆ ลดลงมาเรื่อยๆ แบบนี้ครับ ตอนนี้เหลือ 1,100 ลูเมนแล้วนะ การกันน้ำ IP68 จุ่มลงไปในน้ำเลยอย่างมั่นใจระดับนี้ละปรับแสงใต้น้ำ IP68 อยู่ในน้ำลึก 2 เมตรประมาณ 30 นาที ไว้ใจได้ไม่มีปัญหาแน่นอน คราวนี้มาดูผลการ test ในโหมดสูงสุดของเขาเนี่ย max 3,300 ลูเมนก็เปิดมาได้ประมาณสัก 45 วินาทีก็เริ่มจะลงบันไดมาช้าๆแบบนี้นะครับ ตึกตึกตึกมาแบบนี้เรื่อยๆ จนกระทั่งถึงประมาณวินาทีที่ 60 กว่าๆเขาก็ลงมาเหลือตามสเปคของเขาก็คือ 1,100 ลูเมน 90 วินาทีเนี่ยได้ไม่ถึงนะ จะเป็นด้วยตัวแปรในการใช้งานในห้องของผมซึ่งมันอุณหภูมิไม่ค่อยจะเย็นนักเท่าไหร่อะไรจะมีผลด้วย แต่ว่าช่วงที่ลงมา 1,100 ลูเมนเนี่ยเขาก็ลากได้ยาวจริงตามนั้นเลย ซึ่งผมมองว่าสำหรับการใช้งานทั่วๆไป 1,100 ลูเมนกับ runtime ประมาณ 150 นาทีเนี่ยดีเกินพอไฟฉายที่ลองเรื่องของการ lockout ให้ดูในสเปคของเขาเนี่ยเขาบอกว่ากด 4 ครั้งไฟฉายดับอยู่นะ 1 2 3 4 ก็จะแวบๆขึ้นมา 2 ทีแบบนี้ก็อันนี้ก็คือ Electronic Lockout กดไม่ติดแล้ว กด UV ก็ไม่ติดกดแสงขาวก็ไม่ติด ถ้าจะปลดล็อกก็ทำเหมือนเดิม 1 2 3 4 ก็จะติดขึ้นมาที่โหมด low แบบนี้ แล้วก็ไปโหมดอื่นก็ว่ากันไปได้เลย ทีนี้ลองดู Mechanic Lockout ว่าทำได้ไหม เปิดติดอยู่แบบนี้ก่อนนะแต่ผมจะคลายฝาท้ายนิดเดียวไม่ถึง1ส่วน8เกลียวก็ดับแล้ว แล้วบิดเข้าไปใหม่ก็ไม่ติดต้องเปิดใหม่แบบนี้ นิดเดียวนะครับ ลองดูผมบิดนิดเดียวเนี่ยไม่ถึง1ส่วน8เกลียว ปลอดภัยสำหรับสวิตช์ข้างหรือสวิตช์คอแบบนี้ ใส่ไปในกระเป๋าหรือเวลาพกแล้วไปพิงไปทับอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวมันจะลั่น ใช้ได้ทั้ง Mechanic Lockout แล้วก็ Electronic Lockout นะถ้าคลายทางด้านหัวจะได้ไหม เหมือนกันนะฮะคลายทางด้านหัวก็นิดเดียวประมาณ1ส่วน8เกลียวเหมือนกัน แล้วแต่ถนัดนะบางท่านตรงนี้มันเล็กชอบมาบิดทางด้านหัวมากกว่าก็เอาเลยตามสบายเลย ก็ถือว่าเป็นไฟฉายราคาพันกลางๆ แต่ว่ามักจะมีโปรโมชั่นมีลดอะไรอยู่ตลอด ก็จะได้กันอยู่ประมาณพันต้นๆ ซึ่งผมมองว่าเหมาะสมดีแล้วก็ถือว่าไม่แพงเลยนะ ในระดับนี้เนี่ยใช้งานทั่วไปเป็นไฟฉายติดตัวติดมือไปเที่ยวไปแคมป์ไปธุระไปทำงานต้องเดินป่าต้องปฏิบัติการต้องตรวจค้นอะไรพวกนี้การจำแสงงานอะไรก็ทำได้ดี จังหวะในการ dimming ของเขาเนี่ยไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไป ผมมองว่ากำลังดีบางรุ่นเนี่ย dim เร็วจีเลย บางรุ่นก็ช้าอืด slow เต่าเลย เท่ากับว่าเรา standby ได้ 3 จังหวะเลย จังหวะแรกก็คือถ้ากดค้างก็เข้า low สุด 5 ลูเมน จังหวะที่ 2 ถ้าเรากดลงไปทีเดียวก็จะเข้าที่โหมดสุดท้ายที่เราใช้ไว้ เราตั้งใจใช้ไว้ที่สัก medium ก็ประมาณนี้ หรือว่าถ้าเราต้องการเทอร์โบเลยแล้วก็ double click ทีเดียวก็มาที่เทอร์โบแบบนี้ได้เลย นะมันเหมือนกับมัน standby พร้อมให้เราใช้งานตลอดเลยสำหรับไฟฉายระดับนี้ ความร้อนตัดที่ประมาณ 55 นะ ไม่เกิน 55 เมื่อกี้ test ให้ดูแล้ว พอ peak สุดเขาก็จะได้เวลาที่เขาจะ drop ลงมาพอดีใช้ได้เลย ส่วนแสง UV เนี่ย ใช้งานได้จริงจังเลยนะ แล้วผมชอบเขาอย่างหนึ่งคือ indicator เขาไม่ดับเขาติดตลอดสำหรับการใช้งานในโหมด UV ทำให้เราไม่ลืม เพราะว่าโอกาสที่เราจะลืมเวลาใช้ในโหมด low เนี่ยมีเยอะมาก ก็ถือว่า ครบเครื่องไปใช้ในระดับปฏิบัติการในระดับใช้งานทั่วไป ใช้ง่ายในราคาที่ไม่แพงเป็นเจ้าของกันได้ทุกคนแน่นอน เกรดคุณภาพระดับนี้และยิ่งรุ่นนี้ด้วยเนี่ยออกมาผมชอบงานเขาดูพรีเมียมขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลย ขอบคุณ Sofirn ที่ส่ง SR23 มาให้ทดสอบรีวิวให้พวกเราได้ชมกัน แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอด ตอนนี้มีกลุ่มทาง Facebook เปิดขึ้นมาใหม่ใน YouTube อาจจะพูดคุยกันไม่สะดวก ลองไปดูผมจะใส่ไว้ให้ตรงนี้ แล้วก็จะมีลิงก์ไว้ให้ใน description ใต้คลิปนี้ด้วย ก็ไปเข้ากลุ่มกันได้เลยเผื่อจะมี Lucky Draw เล่นเกมแจกรางวัล หรือว่าท่านที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนก็ลองเข้าไปดูนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ